ทีมวิจัยของ Schwarzkopf ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ย้อมผมโปรตีนตัวนี้ในการสระผมที่บ้านเพียง 3 นาทีผมขาวก็จะกลายเป็นสีดำและทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ลงถึง 20 ปีเห็นผลดีกว่าการไปซาลอนใช้ครั้งเดียวแล้วต่อให้เปลี่ยนสามีก็จะไม่มีวันเลิกใช้ผลิตภัณฑ์นี้เพราะผมหงอกขึ้นเร็วมากฉันลองใช้ผลิตภัณฑ์ย้อมผมมาหลายชนิดแต่ผลิตภัณฑ์นี้ดีที่สุดจริงๆ สามารถสระผมย้อมผมและบำรุงผมได้พร้อมกันเพียงแค่สระผมครั้งเดียวภายใน 3 นาทีก็สามารถย้อมผมเสร็จสิ้น ทุกเส้นผมและรากผมได้รับการย้อมอย่างสม่ำเสมอหลังเป่าผมจะแสดงสีดำเงางามตามธรรมชาตินอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยียึดสีขั้นสูงสีไม่ซีดจางภายใน 1 ปีสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ย้อมผมแบบเดิมไม่มีสารเคมีอันตรายต่อผมเลยอุดมไปด้วยโปรตีนคาเวียร์ช่วยบำรุงผมในขณะย้อมทำให้ผมนุ่มลื่นเหมือนผ้าไหมหลังใช้ มีผลิตภัณฑ์นี้แล้วไม่ต้องเสียเวลาและเงินไปที่ซาลอนอีกวิธีการใช้ก็ง่ายมากไม่ต้องผสมเพียงแค่ทาลงบนผมแล้วล้างออกง่ายดายที่จะได้สีผมแบบเดียวกับจวนจีฮุนใช้เพียงครั้งเดียวผมก็จะนุ่มลื่นเงางามและผมร่วงลดลงอย่างเห็นได้ชัดไม่จำเป็นต้องเติมให้บ่อยภายใน 1 ปีผมหงอกย้อมเป็นดำหรือผมดำย้อมเป็นสีอื่นก็ทำได้ง่ายๆด้วยผลิตภัณฑ์ย้อมผมมืออาชีพนี้ รับประกันของแท้รับรองโดยซอฮอเพอร์เทนพิบูพับลิกคัมพานีลิมิเต็ดมียอดขายทั่วโลกเกิน 200,000 ชิ้น เพื่อฉลองความสำเร็จในการพัฒนาย้อมผมตัวนี้กำลังจัดโปรโมชั่นลดราคา 2 ชิ้นเพียง 799 บาท รับสิทธิ์ลองใช้ฟรี 7 วันหากไม่พอใจยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเพื่อปกป้องสิทธิ์ของท่านกิจกรรมจะสิ้นสุดในวันพรุ่งนี้กรุณารีบคลิกที่ลิงก์เพื่อสั่งซื้อ